โอเค วันนี้ก็สวัสดีกันด้วยครับในที่ท่านกำลังรับชมรายการ Pop Gamer TV S Sport เจ็ด ครับสวัสดีครับผม ผมมารีวิวสินค้าแล้วผมเช่นเคยผมในพี่ใจวันนี้ผมจะมารีวิวนี่ผม เกี่ยวกับเครื่องเกมผมเครื่องเกมคอนโซลเกมกดพกพาผมวันนี้ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนี่ผมเดนเดนมันคือเครื่องเกมกดพกพาผมเครื่องไซส์จัมโบ้ผมเป็นรุ่นไซส์บิ๊กบึ้มผมอ่ะก็ผมซื้อจากเซเว่นผมกับในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทผม รุ่นนี้เนี่ยผมต้องเรียกว่าหายากแล้วก็ยังไม่มีขาย คือผมเห็นมันขายแล้วมันเหลือแค่เดียวทุกคน ไปหาอยากได้ถูกไปหาซื้อใน Shopee แต่ไม่เจอครับ ไม่มีขายเลย มีแค่เซเว่นแล้วมีแค่อันนี้อันเดียวเลยผมหยิบหยิบซื้อมาเป็นอันสุดท้ายเลยผม ก็อันนี้คือที่ผมมารีวิวนี้มันไม่ธรรมดาเพราะมันคือรุ่นไซส์เนี้ยผมมันเขียนว่าเกมกดคอนโซลไซส์เบิ้มผมไซส์เบิ้มไซส์จัมโบ้ผมก็คือดูดิทุกคนดูจอดิไอ้เหี้ยแม่งนี่นี่จอเกมกดแล้วรุ่นสมัยรุ่นกูตอนกูเด็กๆไม่มีจออย่างนี้แม่งมันจอเล็กๆไอ้เหี้ยแล้วแม่งจอใหญ่เนี่ยผมเอาตัวเก่ามาเทียบให้ดูได้นะจอไอตอนรุ่นที่ที่ผมซื้อเคยรีวิวเมื่อนานนู่นเลยอ่ะปีที่แล้วอ่ะ แม่งมันจอมันจอใหญ่นะแต่แต่นี่แม่งใหญ่กว่าเดิมอีกโอ้โหเหลือเชื่อเลยนี่คือด้านหลังครับมันบอกว่าใส่ถ่านสองก้อนครับแล้วก็มีสีเลือกผมมีสีดำน้ำเงินแล้วก็แดงนะผมแต่ผมเลือกน้ำเงินชอบเออดีมันชอบแหละโอเคแล้วก็ มีตำหนิเล็กน้อยผมจอไอจอด้านบนๆเนี่ยมันมีตำหนิเล็กน้อยผมก็ใช้ได้ไม่เป็นไรแหละกูยังไม่แกะเลยแล้วก็ เอ่อมีมอกนะครับแล้วก็ผลิตที่จีนนะผมไม่กินไชน่าแล้วก็มันเขียนว่าเกมอะไรไว้เนี่ย เกมอะไรไม่รู้แล้วมีแต่ติดแล้วก็ แนะนำคำเตือนห้ามเล่นใกล้เปลวไฟ อ๋อมันเป็นวัตถุไวไฟนะทุกคนโอเคห้ามเล่นใกล้เปลวไฟโอเคครับ โอเคสำหรับเด็ก เด็กหกขวบขึ้นไปครับผมโอเคมาแกะกันเลยครับ อืมมี sound มีเสียงอ่ะเขาบอกมีเสียงด้วยโอ้เยี่ยมไปเลยครับผมเนี่ยหกอาเกนหกขวบขึ้นไปครับผม แต่กูว่าส่วนใหญ่กูซื้อไม่ได้หรอกกูกูเป็นพวกเอ่อนักสะสมเครื่องเกมเก่าๆเครื่องเกมแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยผมมาแกะกันเลยครับผม เนี่ยผมได้เตรียมถ่านเรียบร้อยแล้วตรงเนี้ยเออ ไอ้ถ่านนี่ก็ไม่ใช่ถูกใช้ย่อยนะแม่งแพงเหมือนกันเลย เคปโอ้ย มันกลิ่นหอมมาตรงกินใหม่กินใหม่ มันกินใหม่ทุกคน อืม ทำไมกูยิ่งรู้สึกยิ่งดมยิ่งชอบกูเริ่มโรคจิตแล้วผมเนี้ยถ่านจะซื้อมาถ่านนี่แม่งก็แพงใช่เล่นเหมือนกันนะเป็นถ่านมันเป็นถ่านอัลคาไลน์ด้วยมันเลยแพงแม่งสองก้อน สองก้อนเก้าสิบกว่าบาทโอ้แม่งแพงชิบหายผมนะครับปุ่มจะเป็นปุ่มยางครับผม จะเป็นปุ่มยางล้วนๆเลยผมทั้งปุ่มจะเป็นปุ่มยางเมื่อก่อนมันจะเป็นปุ่มพลาสติกนม เนี่ยปุ่มยางล้วนๆเลยผม โอเคเดี๋ยวเรามาแกะเดี๋ยวเรามาเปิดฝาเลยใส่เต็มใส่ถ่านนะโอเคใส่เข้าไป ครับ รีวิวเกมครับผม ครับใส่ถ่านแล้วผมมีเสียงแล้วผม เสียงจะออกทางลำโพงนี้ผม อ่า เนี่ยมีเกมครับ โอ้โห ใช้ได้จริงครับผม นี่มีตัวต่อเตติสนะผม เหมือนที่เคยมีนั่นแหละผมมีรถถังแล้วก็มีรถแข่งนะผม เดี๋ยวกูลองเล่นรถแข่งดูดิ เหี้ยวอย่างโหดเลย รถแข่งรถแข่งเฮ้ยชนเอ้าชนซะงั้นหน่อมแม่งกากใช่ไหมผม เนี่ยครับแล้วก็มีเกมนี่อีกครับผม อะไรบาสเกตบอลเปล่าเนี่ยผมไม่รู้ผมแล้วก็มียิงนี่เนี่ยผม แล้วก็อะไรไม่รู้เนี่ยผมยิงตัวต่อนะผม เยอะเยอะผมบอกเยอะครับ เลขกระลักของเกมกดจะรู้ว่ามีมีเด็กส้นตีนเนี่ยผมเด็กเด็กวิ่งเนี่ยผม ประมาณนี้ผมสำหรับเกมกดทั่วไปก็จะมีปุ่ม Start แล้ว Sound Setting แล้วก็มี Off เอ่อ Off On นะผมแล้วก็มี Reset นะผม Reset เครื่อง ประมาณนี้นะผม แต่กูลองเล่นเกมนี้ดิไอเกมยิงเนี่ย อ่าลองเล่นดูดิ โอ้ยเยี่ยมันนะทุกคน เฮ้ยมันนะเนี่ยทุกคน เฮ้ยยิงยิงแม่งเลยเฮ้ยยิงเย้ชนะแล้วเว้ย ชนะ ผ่านด่านง่ายชิบหายผมบอกเลยครับโคตรง่ายครับ ง่ายอะไรอย่างเงี้ยผมแล้วก็ปรับสามารถปรับเลเวลได้ทุกคนนะมันปรับเลเวลสามสี่ห้าหกได้หมดนะครับเลเวล ก็สามารถปรับได้นะผมโอเค เอ่อปรับเป็นหนึ่งเหมือนเดิมก่อนให้มันเหมือนเดิมผม โอเคประมาณนี้ผมสำหรับเจ้าเกมกดไซส์จัมโบ้ผมหรือไซส์บิ๊กเบิ้มผมก็ไปหาซื้อกันได้ผมราคาร้อยเก้าสิบเก้าผมจากเซเว่นอีเลฟเว่นผมเนี้ย หาซื้อได้ครับก็ถ้าใครมีก็โชคดีมากแต่ผมแม่งคือผมบังเอิญโชคดีอะตัวแล้วเนี่ยจอมันมีตำหนิด้วยนะมันมีเหมือนมีดำๆอะไรไม่รู้ว่าเออแต่มันเล่นได้ไม่เป็นไรครับผม ใหญ่มากแล้วเครื่องค่อนข้างจะจะหนักเอาเรื่องนะผม พอใส่ถ่านแล้วแม่งหนักกว่าเดิมผมเนี่ยมันไซส์แบบแม่ง แม่งกูมาแป๊บแรกนึกว่ามึงว่าไม่ใช่เกมกดกูนึกว่ากูนึกว่าแบบอะไรอะไอเครื่อง เครื่องเอ่อเอ่ออะไรสักอย่างเครื่องคิดเลขอะไรเงี้ยเออโอเคแล้วจบเพียงเท่านี้การรีวิวสินค้าตัวนี้กับเกมกดใส่พี่เพิ่มโอเคก็จบเพียงเท่านี้ผมโอเคส่วนใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe กับผมผมใช่ได้ล่ะโอเคเดี๋ยวเจอกันต่อคลิปหน้าว่ากูจะรีวิวเหี้ยอะไรต่อไปก็ลองรอดูนะผมโอเคผมสวัสดีครับ